สวัสดีครับ แนะนำรถสวยนะครับ น่าใช้นะครับผม Nssan juke นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นตัว E ของ Nissan นะครับผมนะฮะ นี่คันนี้เป็นสีแดงนะครับ สีสวยนะครับผมคันนี้นะครับ ใครถูกโฉลกนะครับ สีแดงนะครับผมซื้อกันไปเลยนะครับผมคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูรอบคันนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับ บอกไว้เลยครับผม แม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางดีนะครับผมสี่เส้นนะครับ ด้านหลังว่าเป็นไงบ้างนะครับ เป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ นี่นะครับผม ท้ายกว้างครับผม ใส่ของได้เพียบครับผม แล้วก็มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะฮะ ไปไปดูกันเลยนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับผมสวยนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีขาดนะครับผมดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้านะครับ ผมใช้งานปกติ ปรับข้างไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะครับผม มีฟังก์ชันมัลติที่พวงมาลัยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีปุ่มนี่ครับ รับสายให้ด้วยนะครับผมโทรเข้าโทรออกนะครับ เบาะคู่หน้าสวยครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ มี overdrive ด้วยนะครับผมแอร์เย็นหนาวนะผมคันนี้ จอน่าจะเป็นอ่าน่าจะมาจากโรงงานเลยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมด้านนี้นะครับ ไมล์อยู่ประมาณแสนแปดนะครับผมคันนี้นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับนี่เพดานก็สะอาดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะดูห้องเครื่องกันนะครับผม รถนะครับบอดี้เดิมสวยทั้งคันนะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนครับผมภายหน้าเดิมครับ ซ้ายขวาเดิมครับผมนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีเลยนะครับผมคันนี้นะฮะตัวของเก่าก็ถือว่าดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับผมคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีกุญแจนะครับผมคราวที่แล้วมันมีดอกเดียวอันนี้นะครับรีโมทมีสองดอกให้ดูให้ให้เลยนะครับผมนะฮะโอ้ถือว่าถือว่าไม่ไม่ขาดไม่ไม่ได้ขาดนะครับผมนะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมผ่อนน่าจะประมาณ ห้าหกพัน นะครับคันนี้นะครับ ได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไปลองขับกันนะครับ Nssan juke นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นเครื่องพันหกนะจ๊ะนะครับ เครื่องสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้โอ้ย แอร์เย็นหนาวนะครับ นี่ยี่สิบองศาเลยครับ ให้กล้องโฟกัสก่อนนะครับผมแอร์เย็นหนาว จอใช้งานได้ปกตินะครับ เอฟ เอ็ม นะก็ได้นะครับผมคันนี้นะครับ ความปลอดภัยนะครับผมมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะซ้ายกับขวานะครับผม นี่ของผมนี่มีสถาบันมวยนะครับผมรับรับรองให้นะผมการันตีให้ด้วยนะครับผมว่ารถสวยนะครับ อ่ะเดี๋ยว มาลองขับกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างครับ โอเคนะครับ ผมถ่ายคนเดียวเช่นเคยนะครับไปนะครับผม เดี๋ยวปิด เอฟ เอ็ม ก่อนนะครับผม อ๋อ มันมีลืมไป มีมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะครับผม แม่ลืมไปได้ไงครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ โทรเข้าโทรออกได้นะครับผมคันนี้ เดี๋ยวมีเพลงเข้าไปจะโดนลิขสิทธิ์นะครับ นี่ครับผม มาครับผม ทดลองขับนะครับ ปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวหากันไม่เจอนะครับ อ่า เดี๋ยวซ้ายครับผม อ่านะครับ ช่วงล่าง อ่า คันนี้ดีนะครับผม บอกเลยครับผม นะครับ ช่วงล่าง standard จากโรงงานเลยนะครับผม ไม่ได้ไปใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับ แอร์เย็นหนาว ภาษีนะครับผม ลืมบอกไปภาษีหกเจ็ดนะครับผม คันนี้นะครับ อ่า โอเคครับ โอ้โห ใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวก็สี่สิบห้าสิบพอนะครับ ก็เป็น อ่า ถนน อ่า สัญจรนะครับ สัญจรนะครับ โอเค โกงเกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คันนี้นะครับ ครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผม นะฮะ อ่า ถ้าลูกค้ากรณีอยู่ต่างจังหวัดถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ได้ครับผม เอาเอกสารยื่นมาให้ผมก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูเอกสารให้นะครับผม กรณีซื้อสดนะครับ ให้ไปส่งนะครับผม อ่า มีค่าบริการนิดหน่อยนะครับ ช่วยค่าน้ำมันแค่แค่นั้นเองนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ Nssan juke นะครับ รถสวยๆน่าใช้นะครับ ขอบคุณครับ